กาแฟเลมอนทำง่ายๆ โดยเครื่อง Flair58 อันดับแรกเรามาหั่นเลมอนกันเลย เลมอนสองส่วน ครึ่งหนึ่งเอาน้ำเลมอนสดๆ เพิ่มความหอมและสดชื่น อีกส่วนเราจะสไลด์บางเพื่อตกแต่งแก้ว เมื่อได้เลมอนทั้งสองส่วนแล้ว เรามาทำกาแฟกันเลย เริ่มจากชั่งเมล็ดกาแฟที่เราต้องการ วันนี้เราใช้เมล็ดกาแฟคั่วกลางจาก Huai Hom โทนจะ fruity สว่างๆเข้ากับกาแฟเลมอน แล้วเราก็ทำการเกลี่ยกาแฟ เราจะใช้เป็นที่เกลี่ยกาแฟแบบ auto เพื่อมาตรฐานในการสกัด เราให้ความสำคัญกับการสกัดกาแฟ เพราะกาแฟที่ดีต้องมาจากวิธีที่ได้มาตรฐาน รสชาติกาแฟถึงจะออกมาเพี้ยนน้อยที่สุด จากนั้นก็กดกาแฟพร้อมสกัดช็อตเอสเปรสโซ่ เมื่อสกัดกาแฟเสร็จ พักช็อตเอาไว้แล้วมาทำ base น้ำเลมอนกันเลย เราจะใช้หัวเชื้อเลมอน เพื่อรสชาติที่เข้มข้น หวานหอม และใส่น้ำเลมอนสดเพื่อความหอมสดชื่นของเลมอน จากนั้นใส่น้ำแข็ง ส่วนหนึ่งคนให้เข้ากัน และค่อยใส่อีกส่วนลงไป จากนั้นเทช็อตกาแฟของเราลงบนน้ำเลมอนที่เราทำพร้อมกับตกแต่งแก้วให้สวยงามน่ากิน เสร็จแล้วกาแฟเลมอนของเรามาลองดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง
สดชื่นครับผม
แวะมาทานกันได้ทุกวันที่ 61 Bistro ซอยพัฒนาการ 61 เปิดให้บริการตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงคืน แล้วเจอกันนะครับ